ครับสวัสดีมื้อนี้ก็บ่าวต๊ะคำตากล้าคือเก่าครับผม มื้อนี้ เป็นมื้อที่สอง ที่สั่งป่ามาปล่อยครับ สั่งป่าให้กับเจ้ามา มาให้อยู่เออ อยู่หน้าเลย นี่ครับ หัวป่าเพิ่นเอาป่ายังมาลงอีก ไปเดี๋ยวพ่อตาจะพาไป เมืองไกลๆครับผม เดี๋ยวจะเมืองบ่หูว่าป้าเพิ่นเอาปลาหยังมาปล่อยเนาะ นี่นะครับนี่เขาจะเอามาส่งหอดหม่องเลย
เปิดท้ายเอารู้ล่ะ
ไอพอมาเรียกบัญชีโอนก่อนจ้ะ
ครับออมสินครับ เอาเอาของเอบ่ เออเอาของเอก็ได้
ก่อนบ่
<laughs> บ่มีบ่มี ครับ เพิ่นสั่งปลาหยังครับนี่ปลาดุก โอ้ ทำมึงครับ จักโตแล้วนี่
หมื่นตัวครับ
หมื่นกว่าโต
หนึ่งหมื่นตัว
โอ้หมู่บ้านเอามาหมู่บ้านเอามาปล่อยเจ็ดร้อย ซื้อมาแตะพังโคนครับ ซื้อมาแตะพังโคนมื้อนี้เพิ่นสั่งมาอีกหมื่นกว่าโต
เอาฝาออกแล้วยกลงมา
อืม
เย็นน้ำออกน้ำ สิมาเลี้ยงนี่เอาข้างบน อ่าเดี๋ยว
เทน้ำออกนะ <laughs> แน
เฮ้ย่ ละละละจะออกไปเลยพอดี
ไปโอ้
ฮะ หนึ่งหมื่นห้าพัน
เป็นไท นี่ครับตัวนี้หน่อย โอ้ อาจจะบ่เห็นครับย้อนแสง เมื่อวานก็หลุดลอยนี่ครับเมื่อวานเอามาปล่อยครับ
ลูกไส้ติ
บัวครับ
ปลอทีทู
นี่ครับ แลกที่สอง สามสี่ห้า เจ็ดแลก นี่ครับโอ้ ปลาดุกทั้งนั้น
ลูกบิ๊กอุย
ปีกอุย โอ้ ใส่หน่อยๆ มาครับบาทนี่ ของบาวตากับคุดขึ้นกันครับคุดมือขึ้นนี่ ครับจะพูด นี่แล่นมาฮะมันแล่นมาใส่ครับนี่
ฟาร์มอยู่บ้านม่วงครับ
อยู่บ้านนั่น
บ้านหนองบ่ออำเภอบ้านม่วง
โอ้อยู่บ้านบ่อ
หนองบ่อตำบลหนองนาง
หนองบอน อืม อยู่ใกล้ๆนี่ตัวนี้
ครับ
อ๋อ
บาทหนึ่งบาทเก้าบาทห้าสิบ วันไปซื้ออันนั้นแม่มีปลาเยอะแยะแล้วเอาไหมเออลองมาติดดูซิมันประตูซ้ำกันเขาเลยสั่งใหม่ เลยสั่งเจ้า
รู้มาเทผีทำไม
หลายครับหลายครับ ซอยกัน ครับเอาเลย
ราคาเดียวกันเหรอครับ
มาครับตอนนี้เฮา กำลังปล่อยปลาครับ
จะได้ผลดีดีนะ
มา
พี่นางก็ได้ละ
ยอด นี่ครับผม นะ วิธี วิธีปล่อยปลาดุกครับเอาน้ำมันจะห่อนเฮา วิดน้ำให้มันเย็นก่อน ให้น้ำ ให้น้ำทั้งไตขึ้นมาครับเดี๋ยวมันจะได้เย็นครับ
บ่ บัวครับหน่อยหน่อย
พ่อแถมนี่สองถุงของแกนี่
นี่ผม
อืม
ไปครับ
กล้าได้ของแกบ่ ห่วย
โอ
รู้บ่เจ๊
้
ไอ้ครับบ่
คุณนะ
แถมอยู่จ้า
ไม่ไหวเจ๊
หอยมันแถมไปหลายอยู่ได้อละไอ้าย
เป็น
พ่อพอส่งเงินมาผมมกมา
บืนขึ้นทั้งโคกพร้อมนะครับ
ถ้าเจ้าสิมกเจ้าต้องไปดัก
โอ้สุดยอด
คุณเด้อแถม
จ่าย
คุณนะ
ไอ้ชอบไปนะ
จำหลายอยู่
ครับ
บ้ายขอถุงแม่
ตาตัวใหญ่ดีครับ
เพราะว่าไอ้น้ำข้างล่างน่ะมันยังบ่ได้อยู่
นี่แหละไปตก
ดูบุญบ่
โตนะสิลงปลาบึกลูกสิลงปลาบึกปลาบึกยักษ์แม่นบ่
สอบลูกเว้ย
ครับ
กันล่ะตัวละห้าสิบบาทน่ะ
หมื่นก็ตัวแทบๆเกือบสองหมื่นครับ
บ่ไปไปอันปันไปนี่ตัวละบาท
บ่เพิ่มเลย
ห้าสิบ มันโดดขึ้น
บ่อยากเพิ่มเลย
คุณนะ
มันโดดขึ้นเดี๋ยวมันจะค่อยๆไต่ออกมาหรอกจ้า
มันบ่แพงบ่แถมเลยบ่
แถม
นี่ครับผมตอนนี้
เงินหนึ่งหมื่นบาทไอ้เงินหนึ่งพันบาทเลยลุงจะให้นี่
เขาปล่อยแล้ว เพิ่นจะ กลับบ้านเพิ่นจะปล่อยอันเพิ่นจะไปส่งลูกค้าอีก อยู่บันดุงครับเพิ่นมี
ครับขอบคุณมากโอ้ยพูดดีพูดดี
เพิ่นมีไอ้ลูกค้าอีกอยู่ทางบันดุงครับเพิ่นฝากไปส่งของครับส่งปลา
เจริญเจริญ
เดี๋ยวจากมือเดี๋ยวบอตะพาไปเยี่ยมฟาร์มครับ นี่ครับโอ้ นี่ตอนแรกทาให้หัวอาหารปลาดุกน้ำกันครับ นี่คือ อยู่นี่หมื่นหมื่นหาครับปลาดุกอยู่นี่หมื่นหาป้าเพิ่นจะเอาลง เอาลงมาอีกอีกหมื่นหนึ่งแล้ว รอบนี้ได้แถมหัวอาหารครับนี่หัวอาหารปลาดุก รอบรอบนานจะได้เพิ่นจะแถมปลาบึกครับแถมปลาบึกปลาน้อยหัวอาหารจะ ใส่นี่ครับเบอร์นี่แหละ นี่เนาะ ผู้ใด จะเลี้ยงปลาดุกจะลองเลี้ยงปลาดุกมึงก็ หัวอาหารปะก็ประมาณนี้ครับ พูดนะปลาดุก เดี๋ยวถามมึงอีกรอบนึงครับพุ่นละเพิ่นจะเอามาลงอีก อีกมือนึง กับปลาบึก รอชมกันครับผมเดี๋ยว เนี่ยผมโอ้ ผักตบ เอาผักตบมาใส่ต้องเอามาใส่อีกครับเอาผักตบมาใส่อีกหลายๆให้ เอ ให้มันแพร่ออกเพราะว่าเขาเลี้ยงปลาดุกถ้าเขาเลี้ยงปลานิ่นก็มันจะกินมันก็จะกินผักตบนี่ครับเป็นพืช นะครับคลองทางนี้เขา คลองทางนี้ก็จะเลี้ยงปลากันครับบ่ฮู้ว่าจะเอาปลาอย่างมาลง เพราะว่า มองนี่คุณป้าจะ เอ็ดเป็นหมองเลี้ยงปลาขายพี่น้องผู้ใดสนใจครับติดต่อติดต่อบาตาคำตะกาได้ครับคอมเมนต์มาได้ทั้งใต้คลิปครับ จะพา ท่านผู้ชมยางเลาะ ยางเลาะเมืองยางอ้อมเมือง หมองที่ป่าเพิ่นจะเอา ปลามาปล่อยมาเลี้ยงเนาะนี่ ข้อหมองนี่เพิ่นก็จะเอาปลามาปล่อยเนาะ ยาวๆเลย ปล่อยลงไข่เนี่ยครับบ้านนี้มี ปลาพอได้ดูแลเกลือเศร้าเกลือแรง อันนี้คือเอาไมโครมาเอ็ดหมูอันนี้ครับแต่งแต่งใหม่ เอ็ดให้มันเป็นซองตะผัก นะครับ ไมโครมาแต่งใหม่หมู่บ้านเนี่ย นี่ครับหมูนี่ก็ หมูนี่ ยังบ่แน่ใจครับเพราะว่า น้ำเทิงๆสู้หม่องสู้บอนมันสิมาร่วมกันอยู่นี่เบิดเพราะอยู่หม่องนี้มันต่ำครับ หม่องนี้ยังยังบ่รู้ยังบ่แน่ใจว่าป่าเพิ่นเฮ็ดหยัง กระเทิงย่าน น้ำช่วงนี้ก็ยาฆ่าหญ้าแหน่อิหยังแหน่เนาะ น้ำฆ่าหญ้ายาฆ่าหญ้าเขาเจ้าฉีดหลาย แต่ทางนี้ร้อยเอ่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คุณป้าเพิ่นลงปลาดุก ตัวนั้นก็ลงปลาบึกกับปลากระโห้ นะครับสระใหญ่ เลี้ยงปลากระโห้ กับปลาบึก นะครับประมาณนี้ครับบ่าวตากะพาพี่น้องมาอยู่แบบธรรมชาติครับ แบบธรรมชาติ เลี้ยงปลาชีวิต เศรษฐกิจพอเพียงครับ ปลูกเน็บผักบุ้งไว้ข้างๆเอาไว้ให้ปลาตอดกิน
ลูกสาวไม่หัวเลยลูกชายมา
ครับ
แม่กูเล่นกูเล่น
เห็นไหมครับโอ้ นี่ครับหัวอาหาร เออ
คุณเล่น
เห็นไหมครับ ครับเป็นไงเท่าแก่เลี้ยงปลา
อันนี้อันนี้
คิดคิดไงคิดไง
อันนี้ปลาดุกใช่ไหม
ใช่
คิดเรื่องว่าอนาคตถ้าจะขายจะขายที่ไหนบ้าง
ฮะ
ขายยากมันสี่หมื่นตัวเนาะ
ตรงนั้นล่ะส
ปลาบึก
สาใหญ่
ปลาบึกใหญ่ๆเพราะเราไว้ตกเล่นแก้มเรา
ปลากระหู้ด้วย
เออ หนังมันโอ้ย
ปลากระหู้ด้วยปลาเอ
อันนั้นเน้นตกเล่นอันนี้ทำหากินเออ
ใช่ใช่ ชิว
ตกเสร็จก็ปล่อย เราอยากกินก็ตกขึ้นมากินนะนะอืม
ๆปล่อยก็ได้กินก็ได้เนาะ
ใช่ งั้นอย่างนี้
บรรยากาศ
จะปลูกเออผมพูดปลูกสัตว์เนี่ยจะดีกว่าปลูกพืช เพราะพืชมันไม่มีขามากินอาหารเนี่ยแต่สัตว์มันปลูกสบายเลี้ยงสบายเนี่ยโยนอาหารมันก็กินถูกไหม เออโตมาก็ขายมัน
เฮ้ย เลี้ยงเป็ดแล้วก็ไก่ดิ หมูด้วย
สัตว์ปีกกับพวก
เอาทุกอย่างแหละ
พวกนั้นกูไม่ค่อย
บัวก็มีแล้ว
ไม่ชอบกูว่าเอามีแผนเห็นนะจะเลี้ยงกบกับปูนา
อ่าปูนาดีปูนา
โลเจ็ดสิบใครดูอยู่
ใช่
แล้วมันเลี้ยงกบกับปูนาอยู่แต่ สักคันหนึ่งอ่ะก็ต้องกูต้องขโมยมา
<laughs> รอบที่สอง ลงยาเนี่ยพ่อครับมาอีกรอบที่สองครับผม
ปล่อยเลยค่ะ
ว่าเลยครับ
ปล่อยเลย
ปล่อยเป็นไหมล่ะ
ก็เทลงไปใช่ไหมครับ
ถ้าปล่อย
ใช่ค่ะเทลงเลย
เออก็นั่นแหละลูก
โยนโยนโยนลงไปหมดแหลกเลยก็ได้
อืม
อ่ะ
ไปเลยเออ
ขอให้ได้ผลได้ผลเด้อ ยอดสามหมื่นตัวให้ได้กำไรสัก สองแสนก็พอเนาะ
มันได้ขนาดเลยครับผมไม่เคยวางยังไม่เคยอ่านทำบทความ
มันก็มันก็ไม่ถึงขนาดนั้น
นี่ครับรอบที่สองเฮาเฮา
เปรียบเปรยพูดไป
เอามีอีกหมื่นครับเอามีอีกหมื่นตัวครับผม
ยังไม่เคยดู
ได้สัก
เออ
ปล่อยปล่อยทางไหนก็ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็
สี่ห้าหมื่นนี่แหละ
วิ่งไปเอง
ไปแล้ว
ค่ะ
สุดยอดครับ
ทำไมมันชอบออกมาข้างบนเหรอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ไป
ลงมาปล่อย
ลุกอุ้ยวะ
ครับลุกอุ้ยพ่อ
ลุกยักบ่เอาเลย
รอบที่สองครับ
ลุกยังไม่กินคนเลย
ไม่ค่ะ มันไม่ใช่ค่ะ
ปล่อย
โอ้ย
เต้นดองแดงดองแดงเลยบัดนี้
ปล่อยพันหนึ่งเหรอ
คือพวกเป็นอันนี้ค่ะ
กินยักบ่
ยากกี่พ่อ โอ้
สุดยอดครับนำจนดำเบิดนะ ดำกึมเลย
ยายมองปล่อยเนี่ย
นะครับ
ไปมัน
แล้วมันก็ ไปเลยเดี๋ยวมันก็วิ่งไปค่ะ
ไม่ไหวเหรอครับ
ใช่ค่ะ ไปไปไป
<laughs>
ไป
ไป
แห้ง
เอ้ย
ไปไป อือไปไปลูกโอ้ยขึ้นมาอย่าง
ครับโอ้
ไปไป
กำเบิดอรวดวันพี่น้อง
ปลาบึกนี่ให้
ดางอ้อมแล้วนี่จังสิได้
ให้อาหารเหมือนกับ ก็ให้เหมือนปลาดุกตลอดเลย
อ้าว มีปลาตัวที่กูจะได้ไอ้ตกปลาตกเบ็ดแล้ว นี่ครับปลาบึก
ปลาเบิกสิปล่อยใส่ล่ะ
สาอุ่นครับ
เออ
มีอีกตัวครับนี่
ยี่สิบตัวเดี๋ยวอยู่ทางพี่ก็มี
ปลาบึกครับผม นี่ครับ ปลาบึก ยังมีอีกถุงนึงครับผม เป็นแถมมา
มาพ่อเลยเสียต้นเลย
สั่งว่าอาหารมาสองตัน ตรงนี้
โอ้ยโอ้ยไปตามร้านส่งเขาให้ราคาส่ง ต้องขึ้นมายังโคกเลยนี่ จะต้องเอาแดงมาอ้อมเลยบ่ล่ะ
เรื่องอ้อมครับ
เออ
ปลาเลี้ยง
โอ้ยมันบอกออกให้เจ้าให้ดอก
นะครับโอ้สุดยอด
เออมันหน่อยไป
สามหมื่นครับ
เอา
รวมทั้งเบิดสามหมื่น
ไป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 
เดี๋ยวตรงกลางด่างกลางด่างลงไปต้อง
อ้าวปลาบึกอีกถุงนึงครับ
วัดนี่ผมว่าจะให้อาหารแล้วสักห้าโมงครึ่ง หกโมง ให้เช้าเย็นนะครับอาหาร
เช้าเย็นเลย
ใช่ใช่เขาจะให้สักห้าโมงครึ่งหกโมงอยู่แล้วครับ
ประมาณนี้แหละ
หลังฟางเลย
นี่ครับผมปลาบึกซองถุง ให้ปล่อยลงสระไงครับผม
อันนี้ ลุงให้เผื่อมาอีกแล้วนี่
เท่าไหร่ครับ
หนูไม่อันนี้ปลานิลซีพีอย่าไม่ปล่อยผสมกับปลาดุก ให้หนูรู้ว่าปลาอะไรมันจะโตเร็ว
ครับปล่อยรวมไปเลยครับ
ให้ทดลองดูใช่ อันนี้ปลานิลซีพี
ประเด็นซีพีครับผม
ปล่อยลูกนี่ไม่ดีครับหรือว่าชอบแบบนี้
ปล่อยตรงนี้ดีเพราะว่ามันเข้ากับปลาดุก
อ๋อครับ
เอออันนี้คือไม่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 ไปไป
ฮะ
มันมันซีพี
ไม่ใช่มา
ปล่อยมันกินปลาดุก
มันไม่กินค่ะปลาดุกไม่
ไม่กินเนี่ยพ่อมันดูไปอุ๋ยครับ
ปลาปลาดุกบิ๊กอุยไม่กิน
ปล่อยลงเลย
มันเที่ยกิน
มันไม่ใช่รัสเซีย
ถ้ารัสเซียเนี่ยกินร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ยังตัวหนึ่งยังตัวหนึ่ง
นี่ครับผม
ยังตัวอยู่นะฮะ ส่วนปลาบึกก็ไป
บอกลุงครับปลาบึก
ไปก่อนดึกถ่ายคลิป
มันตัวใหญ่หน่อยแล้วลูกมัน สิบปีแล้วห้ามกินแล้วปลาบึกน่ะ
ปล่อยดิปล่อยดิ ปล่อยลง
สิบปีแล้ว
เฮ้ย
ตัวสิบโลได้
ห้าปีก็พอแล้ว อ่ะปล่อยครับ ปล่อยปลาบึกครับ ไปกี่ตัวดูไหม
นี่สิบตัว ปล่อยเลยตาอีกสิบตัวบาต้าปล่อยเลยครับบาต้าอุ้ยดูดิ อุ้ยเชี่ยมันปล่อยคนเร็ว
เหมือน
ได้เยอะปลาสนุกแน่
เหมือนกันกับปลาเลย
โด
เฮ้ยไม่เหมือน
แล้วตะลำปลา
ปลา
ที่ตกอ่ะ
ปลากระแยง ไป ตายกับมกครับ เราบ่ต้องใส่ปัญหา
เอายางมายาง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 
เอาไป เออ
ยางมาห่วยบอกมันสิน้ำเสียนะ
ไม่เกี่ยวกัน ไม่เป็นไรครับ ปล่อยปลาบึกเป็นที่เรียบร้อยครับ
โปรโมทร้านไป
ทั้งเบิดมีอยู่สิบตัว
ไปโปรโมทร้านให้เราไป
ยี่ยี่ยี่สิบเหรอ อ่ะ เอาครับนี่เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้กันเรียบร้อยครับผม
ด่างเขียวอ้อมเสร็จผมแล้วกบ ด่างเข้าไปเลย
ต้นต้นเนี่ยเนี่ยมาดูเนี่ยมาเลี้ยงกบตรงนี้มาเอาเอายูทูบมาด้วย
ไป ไปเมืองมองเลี้ยงกบครับ มองที่ย่างกายมามองยานครับ
แม่แล้วบอกว่าอะไรแม่ แล้วกบไม่ต้องใช้หลังคาปิดไหม
ปิดเอากระเบื้องเอาอะไรมาใส่ก็ได้
กระเบื้องวางกับแนวนี้ป่ะ
ใช่
เอาเข้ากะ มัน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 ต้องมีหลังคาอยู่บกบ
แม่กับกระเบื้องป่ะ
เลี้ยงลูก ไม่เราเราทำเป็นโครงแล้วก็สแลมก็ได้ลูกทำสแลมอ่ะไม่
บ่คือไอเอากระบงกระเบื้องเอาอหย่างมาไว้ให้พ่อมันหลี่มันสนไหม
เอากระเบื้องให้มันอยู่อ่ะใช่แต่ว่าหลังคามันใช้สแลมลูกเอาไม้ไผ่มาทำแล้วก็สแลมสแลมขึงไปเลย
แมน
อันนี้มันไม่หลบตัวมันเฉยๆแม่
เอ็ดด้วยจักหม่องก็ดี
เอาลงตัวเอา กะลงกะลานู่นนี่นั่นกระบงกระเบื้องวางๆได้เลย
แต่อยากให้มันเป็นอยู่
กะลาบ้านป้าเยอะแยะนะ
เพราะว่า
กระเบื้องแตกอะลูก
ก็ไม่อยากให้พวกแบบอะไรลงไปเยอะงานนั้นเป็นสกปรกก็จะแบบกระเบื้องคือจิ้มอยู่กับที่เลยนะ
โอ้ แต่ว่าบ้านบ้านลุงเมงคนเลี้ยงเขาไม่ได้ใส่อะไรเอาโฟมมาให้มันลอยเขาขึ้นไปเกาะ
โอ้ยนั่น
นะครับ
สกปรกน้ำเสียไม่ได้ไม่ได้
ผม พายางเลาะเมืองหมองสิเลี้ยงกบกับเอ เลี้ยงปูนาครับ เลี้ยงปูนาขายแล้วก็กบ อ้าวนี่พี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้สำนีครับผมมีอีหยัง ที่จะอัปเดตอีกเดี๋ยวบอตาคำตะกาอัปเดตให้พี่น้องเมืองอีกเนาะ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วผมสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าเนาะ